MacBook Air รุ่นชิป เอ็ม ทู อาจเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบสอง ส่วนอุปกรณ์ เอ อาร์ วี อาร์ Headset คงต้องรอไปก่อน iPhone 14 Pro ถูกเปิดเผยดีไซน์ผ่านโฆษณา Apple Pay iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะมาพร้อมแรม LPDDR ห้า ใช้ชิป A สิบหก Bionic ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ MacBook Air รุ่นชิป เอ็ม ทู อาจเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบสอง ส่วนอุปกรณ์ เอ อาร์ วี อาร์ Headset คงต้องรอไปก่อนนอกจากซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ Apple อาจเปิดตัวฮาร์ดแวร์หรือผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ที่งานประชุมนักพัฒนา Worldwide Developer Conference ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ปีนี้อ้างอิงตามรายงานล่าสุดของมาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าว Bloomberg มาร์ค กอร์แมนไม่คาดหวังว่า Apple จะเปิดตัวอุปกรณ์ เอ อาร์ วี อาร์ Headset ที่งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสอง ถึงแม้จะมีรายงานมากมายทำให้เชื่อว่าชุดหูฟัง เอ อาร์ วี อาร์ ของ Apple พร้อมเปิดตัวในเร็วๆนี้มาร์ค กอร์แมนไม่คาดหวังว่า Apple จะเปิดตัวอุปกรณ์ เอ อาร์ วี อาร์ Headset ที่งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบสอง ถึงแม้จะมีรายงานมากมายที่ทำให้เชื่อว่าหูฟัง เอ อาร์ วี อาร์ ของ Apple พร้อมเปิดตัวในเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้มาร์ค กอร์แมนเคยรายงานว่าหูฟัง เอ อาร์ วี อาร์ ของ Apple มีแนวโน้มที่จะล่าช้าไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากเกิดปัญหามากมายในระหว่างพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความร้อนสูงเกินไปจากชิปอย่างน้อยหนึ่งตัว รวมถึงปัญหาทางด้านกล้องและซอฟต์แวร์ ถ้าหากมีฮาร์ดแวร์หรือผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ได้รับการเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ปีนี้ มาร์ค กอร์แมนเชื่อว่า MacBook Air รุ่นชิป เอ็ม ทู มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุด ถึงแม้จะติดปัญหาบางอย่างจากมาตรการล็อกดาวน์ในจีน แต่มีรายงานออกมาจากนักพัฒนาแอป ซึ่งอ้างว่ามีทีมงานของ Apple เริ่มใช้ MacBook Air รุ่นใหม่กับแอปของพวกเขา จึงเป็นสัญญาณว่ากำหนดการเปิดตัวใกล้เข้ามาแล้ว ที่มา MacRumors iPhone 14 Pro ถูกเปิดเผยดีไซน์ผ่านโฆษณา Apple Pay Apple ได้เปิดเผยดีไซน์ของ iPhone 14 Pro ออกมาแล้ว ผ่านวิดีโอโฆษณา Apple Pay ที่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นโฆษณาของ Apple จริงหรือไม่ เนื่องจากยังไม่พบโฆษณาดังกล่าวเผยแพร่บนช่องทางของ Apple โฆษณาดังกล่าวออกมาเพื่อแนะนำ Apple Pay ที่น่าสนใจก็คือให้คำแนะนำเป็นภาษาไทย ซึ่งหมายความว่า Apple Pay อาจจะขยายการให้บริการมาถึงประเทศไทยในเร็วๆนี้ที่น่าสนใจก็คือดีไซน์ iPhone ในโฆษณา Apple Pay ไม่มีรอยบากเหมือนกับ iPhone ในตลาดปัจจุบัน แต่มีการเจาะหลุมแบบ Pill and Hole ซึ่งสอดคล้องกับข่าวลือหลายฉบับก่อนหน้านี้ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ถูกลือว่าจะได้รับการออกแบบจอแสดงผลใหม่ด้วยการเจาะหลุมแบบ Pill and Hole ซึ่งเป็นหลุมรูปทรงแคปซูลวางคู่กับหลุมวงกลม ส่วน iPhone 14 และ iPhone 14 Max ยังคงมีรอยบาก ที่มา Spalo News iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะมาพร้อมแรม LPDDR5 ใช้ชิป A สิบหก Bionic iPhone 14 และ iPhone 14 Pro Max ถูกลือว่าจะมาพร้อมชิปประมวลผล เอ สิบหก Bionic ซึ่งจะผลิตโดยใช้โหนด เอ็น ห้า พี ของ ที เอส เอ็ม ซี แบบเดียวกันกับชิป เอ สิบห้า Bionic ที่มีอยู่ใน iPhone 13 ทั้ง สี่ รุ่น แต่คาดว่าจะได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ให้ดีขึ้น นอกจากจะได้รับชิปรุ่นใหม่ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะมาพร้อมกับความจำแรมแบบ LPDDR5 ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้ iPhone 14 Pro มีประสิทธิภาพการทำงานดีกว่าความจำแรมแบบ LPDDR สี่ เอ็กซ์ ที่พบใน iPhone 13 Pro ที่น่าสนใจคือ iPhone 14 และ iPhone 14 Max ถูกอ้างว่ายังคงได้ใช้ชิป เอ สิบห้า Bionic ซึ่งใช้เทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร มาพร้อม จี พี ยู แบบ ห้า คอร์ และ ซี พี ยู แบบ หก คอร์ ประกอบด้วย สอง คอร์ประสิทธิภาพสูง และ สี่ คอร์ประหยัดพลังงานสูง อีกทั้งยังมี Neural Engine แบบ สิบหก คอร์ สามารถประมวลผลได้ถึง สิบห้าต่อแปด ล้านล้านรายการต่อวินาที ที่มา Notebook Check Apple มีแผนปรับปรุง Lock Screen ใน iOS หก ระบบ Multitask ใน iPadOS หก ดีไซน์แอปใหม่สำหรับ macOS ที่งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสอง รายงานล่าสุดของ Mark Gurman จากสำนักข่าว Bloomberg ได้ออกมาสรุปฟีเจอร์ใหม่ของระบบปฏิบัติการต่างๆ ที่ Apple เตรียมเปิดตัวในงานประชุมนักพัฒนาประจำปี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสอง โดยคาดการณ์ว่าซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ของ Apple จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ iOS หก จะได้รับการปรับปรุง Lock Screen ซึ่งอาจปูทางไปสู่ฟีเจอร์ Always on Lock Screen Display ในอนาคต และยังมีการปรับปรุง Wallpaper รูปแบบใหม่ที่สามารถแสดงบางอย่างได้คล้ายกับวิดเจ็ต iPadOS จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบ Multitask หรือการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน อาจรองรับการเปิดแอปในรูปแบบหน้าต่าง แอป Messenger จะได้รับฟีเจอร์ใหม่คล้ายกับเครือข่ายโซเชียลมากขึ้น โดยเฉพาะข้อความเสียง แอป Health จะได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆหลายอย่าง แต่สำหรับ iPhone และ Apple Watch เท่านั้น ยังไม่ขยายไปยัง iPadOS หรือ macOS tvOS หก ถูกยกระดับเกี่ยวกับการเชื่อมต่ออัจฉริยะภายในบ้านให้ชาญฉลาดมากขึ้น watchOS เก้า จะมาพร้อมหน้าปัดใหม่ รวมถึงปรับปรุงโหมดประหยัดพลังงาน และมีการปรับปรุงที่สำคัญในฟีเจอร์ที่ส่งผลในการใช้งานแต่ละวัน และการนำทาง macOS สิบสาม จะมีการยกเครื่อง System Performance เพื่อให้สอดคล้องกับ App Setting ของ iOS มากขึ้น ขณะที่แอปพื้นฐานต่างๆ ที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการจะได้รับการออกแบบใหม่ คาดว่า Apple จะแนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆของ iOS หก iPadOS หก watchOS เก้า tvOS หก และ macOS สิบสาม ในงานประชุมนักพัฒนา Worldwide Developer Conference ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี วันที่ หก มิถุนายนนี้ ที่มา MacRumors ชิป เอ สิบหก ยังใช้เทคโนโลยีการผลิต ห้า นาโนเมตร แต่ชิป เอ็ม ทู จะกระโดดไป สาม นาโนเมตร ชิปประมวลผล เอ สิบหก ที่ Apple เตรียมไว้สำหรับขับเคลื่อน iPhone 14 รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ยังคงถูกสร้างขึ้นด้วยกระบวนการผลิต ห้า นาโนเมตรของ ที เอส เอ็ม ซี เช่นเดียวกับชิป เอ สิบสี่ และชิป เอ สิบห้า Bionic ตามรายงานล่าสุดของ Shrimp Apple Pro เจ้าของบัญชี Twitter แอท วี เอ็น Chocotaco อย่างไรก็ตามชิป เอ สิบหก จะได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดีขึ้นเล็กน้อย ทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู รวมถึงใช้หน่วยความจำมาตรฐานใหม่ LPDDR5 ซึ่งเร็วขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า และประหยัดพลังงานมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ที่พบใน iPhone 13 และ iPhone 13 Pro ขณะที่ชิปประมวลผล เอ็ม ทู ซึ่งถูกใช้ใน Mac รุ่นใหม่ๆ จะถูกสร้างขึ้นด้วยกระบวนการผลิต สาม นาโนเมตรของ ที เอส เอ็ม ซี ขณะที่ชิป เอ็ม วัน Series ใช้เทคโนโลยีกระบวนการผลิตแบบ ห้า นาโนเมตร นอกจากนี้ชิป เอ็ม วัน Ultra ยังไม่ใช่ชิปตัวสุดท้ายของ เอ็ม วัน Series เนื่องจาก Apple กำลังพัฒนาชิปตัวล่าสุดของตระกูล เอ็ม วัน ที่อาจจัดส่งมาพร้อม Mac Pro รุ่นใหม่ และมั่นใจว่าจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าชิป เอ็ม วัน Ultra อย่างแน่นอน ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ